เอามุมนี้ เอามุมนี้เรา ช่างมือใหม่ค่ะ ช่างมือใหม่ แมนบ่นี่ เปรี้ยวทำแบบนี้บอก กลิ้งไปกลิ้งมานี่บอก
เออ ทางเดียวกัน
มันเป็นโฟนหรอก
มันเป็นด่างๆ อยู่ตรงนี้
เออ ตรงนี้มันเก่าจัด เพราะว่าอะไรอะ ตรงนี้มันถูกฝนดิ เก่ามากตรงเนี้ย มันบ่มีหลังคาไอ้ออกมาช่วยดิ นึกว่ามันทายาก ไม่ได้ทายากอยู่แล้วนะ
มันจะไปยากอะไรเนี่ย
จากแล้วก็ไม่เคยเนาะ เห็นแต่เขาทานี่มันคือจะพิธีรีตองจังกว่า
โอ้ กล้องอะ
ไหน กล้องนั่นแหละ กล้องป้า ไม่ได้กล้องเปรี้ยว
นี่ ถ่ายจังอะ คุณนะ คุณนะ
ทำผลงานไว้ก่อน ไม่ได้หรอก เป็นหลักฐาน เก่งอยู่นะ เอ้า ติด เก่งอยู่นะ ช่างมือโปร โปรไหนอะ